เดี๋ยวพี่จะแนะนำนะครับหัวหน้าสตาฟโค้ชมิสเตอร์รันโก้
You one day, very soon, they will coming in this place now and to be like now one our player.
นาดิศักดิ์ขำล้วนผู้แทนจากเครื่องดื่มตาช้างครับ
ผู้แทน
Okay. Tell me now.
สปอนเซอร์
พี่เก็บแก้วนี้ไว้ให้ด้วย
One step up. Very good. Now we do to show you if I shoot strong, he can control. Up. We'll see. Okay. Another side strong. Look.
2, 3.
Play football.
Yeah.
Buriram ก็ ของตอนนี้ทุกคนก็รู้จัก Buriram ก็แข็งแล้วก็ เหมือนเราก็เชื่อประสบการณ์นี้เขา เด็กๆนี่ก็ชอบเหมือนแบบรู้จักว่า Buriram วันนี้มาเขาก็แบบมานั่งรอ ถึง Buriram ยังไม่ถึง <laughs> เด็กๆก็มาถึงก่อนเพราะว่าถ้าอยากเจอ Buriram ก็เรียนรู้มาจาก Buriram ครับ